กับคนที่นั่งอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็คือ ท่านผู้ใหญ่โสพลพรหมาส
ครับสวัสดีครับผม ผู้ใหญ่เล็กอดีตผู้ใหญ่เล็กครับ เหตุการณ์ของผมนะครับเกิดขึ้นนะครับเมื่อวันที่10นะครับพฤศจิกายนนะครับผมจำได้นะครับปี2548นะครับ ก็พอดีนะครับตอนนั้นผมเป็นผู้ใหญ่อยู่นะครับก็โรงพยาบาลนะครับได้ขึ้นบ้านไม้นะครับเป็นงานขึ้นบ้านไม้นะครับผมก็พอดีระหว่างนั่งกินอยู่ผมก็เกิดโทษลอบทำลายนะครับคืนนั้นก็ รู้สึกว่าโดนหมากโดนเยอะนะครับไม่ต่ำจะ25 นัดนะครับ25 นัดขั้นต่ำนะครับโดนผมลอบทำลายนะครับ โดนเมื่อวันที่ 21นะครับตุลาคมนะครับ2552นะครับครั้งที่2นะครับเพื่อนคู่นะครับ4-5 คนนะครับพวกว่าโดนลอบโทษลอบทำลายแล้วนะครับระยะนะครับระยะยิงนะครับช่วงไอ้ที่รังคานะครับก็ระยะเพียง 6-7 เมตรนะครับ ไม่ไกลนะครับพวกว่าโดนยิงนะครับก็ไล่นัดนะครับโทษไล่นัดแล้วนะครับรู้สึกว่าเป็นปืนนะครับทางตำรวจนะครับสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น357นะครับแพร่นะครับแพร่ก็พวกเรามีนะครับแต่เป็นตีโทกระสุนปืนนะครับเป็นตีบนนอกเข้านะครับโทษทีครับตีบนนอกเข้านะครับเป็นรูกระสุนนะครับ1 นัดนะครับเป็น357นะครับเป็นทะลุผลนะครับไม่ได้ติดตรงไหนนะครับก็รู้ผลเลยนะครับ ก็ไอ้ไปนะครับผมพอดีนะครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับที่ลูกบ้านผมนะครับตอนเป็นผมเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่บ้านก็มี เหตุร้ายนะครับเกิดขึ้นเขาแจ้งให้ผมเนี่ยไปกับปักผัวนะครับรวมว่า3 คนนะครับผมไปแต่บังเอิญนะครับผมไปไม่ทันถึงนะครับแต่เพื่อนของผมนะครับ2 คนนะไปถึงก้อนนะครับโดนก้อนเลยครับระเบิดเลยนะครับผมก็ไม่โดนนะครับผมก็ไปถึงพอดีนะครับตอนนั้นก็ระเบิดแล้วนะครับก็เพื่อนคนหนึ่งก็ ฆ่าคาดนะครับคนหนึ่งก็เสียชีวิตนะครับส่วนตัวผมก็ไม่เป็นได้นะครับเพราะผมไปพอถึงพอดีนะครับก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเรื่องจากผมแควนพอลงสุดนะครับก็แคล้วคลาดจากอันตรายนะครับผมไม่เป็นอะไรหมานะครับผมนับว่าเป็นดวงดีหมานะครับก็มีเหตุการณ์นะครับ3 ครั้งนะครับผมที่รอดชีวิตมาครับเนี่ยพอลงสุดนะครับผมนับถือนะครับนับถืออย่างแรงนะครับผมแขวนอยู่ประจำนะครับผมไม่คาดมีตั้ง19นะครับมีตั้ง45นะครับมี2รูปนะครับผมแขวนอยู่ประจำนะครับผมไม่ทิ้งนะครับ แต่ก็ปลาถูกรูปในขอผมนะครับผมคิดว่าช่วยชีวิตผมนะครับได้รอดมาถึงจุดทุกวันนี้นะครับก็เพราะ เป็นบารมีของพ่อหลวงสุดนะครับวัดหนองหวายนะครับหรือวัดกลางนะครับครับก็มีแค่นี้นะครับผมเล่าพอคร่าวๆนะครับโอเคนี้ก่อนนะครับ
ครับ กรณีของพี่เล็กเนี่ยผมเล่าต่อได้เลยนะครับเพราะว่า รอบหลังเนี่ยรอบหลังเนี่ยก็มีแจ้งว่ามีคนมาล้อมบ้านลูกบ้าน และนั่งกันอยู่3คนนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่เล็กเนี่ยที่แคล้วคลาดเนี่ยเพราะผู้ใหญ่เล็กใช้ปืนลูกซองของทางราชการ และผู้ใหญ่เล็กเนี่ยขึ้นไปคว้าลูกปืนอีก2คนลูกน้องไปก่อน พอไปปุ๊บเรียกเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็ออกมาแต่ว่าเนื่องจากคนร้ายเป็นมืออาชีพ ได้ถอดสลัก ลูก M16 ระเบิดสังหาร
อืม
ไว้ที่ใต้ท้องรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ เจ้าของบ้านตายยุคนั้นเจ้าของบ้านตาย และคนที่ไปร่วมเป็นลูกน้องวิเล็กก็ตัดขา1คนและอีกคนหนึ่งก็โดนสะเก็ด
อืม เสียชีวิต ครับ
แล้วก็เสียชีวิต1คนตัดขา1คนยุคนั้นแล้วก็มี ผู้ใหญ่เล็กนี่แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับจากเหตุการณ์ ยุคนั้นก็ผมอยู่ด้วยนะครับผมก็ไปเยี่ยมท่านตอนที่เกิดเหตุการณ์ครั้งที่2ที่3นะครับผมก็ไป นะครับก็เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นกับบุคคลจริงนะครับแล้วก็ยังมายืนยันนะครับสำหรับ เหตุการณ์เรื่องเล่าที่เกิดขึ้น ในพื้นที่ก็ยังมีหลายเหตุการณ์นะครับก็หลวงแก้วก็คงจะจำได้เหตุการณ์ของพี่ทวนนะครับพี่ทวนหมู่ที่8นี่ลูกบ้านของ
อืม
ท่านอบต.ต้อยนะครับก็ ขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับในเล่าต่อไปเลยขับรถมอเตอร์ไซค์ตอนนี้พี่ทวนก็ยังอยู่นะครับก็ยังกรีดยางอยู่
อืม
ขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วก็ ยุคนั้นก็จะมีคนปล้น จี้มอเตอร์ไซค์โดน2ครั้งนะพี่ทวนนะ เดิน2ครั้งนะครับครั้งแรก โดนครั้งแรกนี่ คนร้ายชักปืนยิงแต่ว่ากระสุนด้านยิงไม่ออก ครั้งที่2พี่ทวน มีมีด ป้องกันตัวแล้วก็ ภาษาใต้เขาเรียกว่าด่าแม่พอด่าแม่กระสุนลั่นเลย
อืม
นะครับกระสุนลั่นแล้วไปโดนพี่ทวนนี่ข้างหลังมีรอยกระสุนอยู่ นะครับมีรอยกระสุนอยู่นั่นก็เป็นเหตุการณ์ของที่เกิดขึ้นนะครับที่ก่อนถึงวัดพระใหญ่
อืมครับหัวเลี้ยวตอนถึงวัดพะเยา
นะครับเหตุการณ์ที่ วันแล้วก่อนถึงวัดพระใหญ่นะครับ ครับและเหตุการณ์หนึ่งนะครับก็เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญนะครับของ ที่มีในหนังสือพิมพ์นะครับเมื่อเรื่องเล่าของพี่ฉุย นะครับพี่ฉุยท่าชนะนะครับเมื่อปลายปี 2551 นะครับซึ่ง พี่ฉุยท่าชนะก็เป็นเจ้าของปั๊มนะครับเจ้าของปั๊มอยู่ที่ติดถนนเอเชีย นะครับยุคนั้นก็ไม่ทราบว่าขัดแย้งกับใครยังไงที่ไหนนะครับท่านก็ โดนลอบยิงหลายครั้งและก็แคล้วคลาดหลายครั้ง ครั้งที่หนักที่สุดก็โดนลอบยิงที่ตลาด
ห้วยชัย
ผลไม้ตลาดอวยชัยนะครับที่อำเภอหลังสวนนะครับแล้วก็ พี่ฉุยก็นั่งอยู่ในรถ คนขับรถแล้วก็ภรรยานี่ก็ ลงไปซื้อของนะครับภรรยาก็แคล้วคลาดไป ลูกน้องนี่ตายคาที่เลยนะครับตายในรถเลยนะครับเรื่องเล่าจาก ตำรวจที่อำเภอหลังสวนในยุคนั้นเขาก็งงกันหมดนะครับว่า แม้แต่แมวแม้แต่หนูในรถ เพราะว่าเป็นปืนอาวุธสงครามนะครับสาดใส่หลายกระบอก ไม่น่ารอดมาได้นะครับก็ พี่ฉุยก็ รอดมาได้เนื่องจาก กระสุนนั้น M16 ก็โดนหลายที่แต่ว่าไม่เข้านะครับไม่เข้า ก็ทำให้พี่ฉุยก็ รอดชีวิต มาจนถึงปัจจุบันนะครับก็เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นที่ ลงตามหน้าหนังสือทุกฉบับนะครับทุกคนก็ทราบเรื่องพุทธคุณของหลวงพ่อสุดในยุคนั้นนะครับ ครับ สำหรับ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่วัดกลางแล้วก็เป็นกุฏิหลังเดิมนะครับสำหรับกุฏิหลังนี้ก็เป็นกุฏิที่ หลวงพ่อสุดนะครับได้จำพรรษาอยู่ที่นี่ นี่ก็มีเจ้าอาวาสวันนี้ก็มีคณะกรรมการวัดที่มานั่งรอเช้าพระอยู่หลายหลายท่านหลายเหตุการณ์สำหรับตัวผมเองนะครับก็มีสัมผัสเหตุการณ์อยู่หนึ่งครั้งนะครับเกี่ยวกับ เนื่องจากการจัดงานวันหลวงพ่อสุดพอดีนะครับ ผมจำได้วันที่13 มกรานะครับก็จัดก็13 กุมภานะครับจัดงานฉลอง ฝนตกกลางคืนฝนตกหนักนะครับผมไปกับน้องชายนะครับแล้วก็ เกิดรถพลิกคว่ำนะครับผมกับน้องชายก็ ไม่ได้เป็นอะไรนะครับก็ถือว่า แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจาก ก็เชื่อนะครับจากความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับว่า ก็คงจะแคล้วคลาดจากการห้อย พระหลวงพ่อสุดนะครับโดยพระหลวงพ่อสุด ครับก็